ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศบ้านๆ นะครับ กับน้ำผุดนะครับผม ชีวิตแบบไม่ต้องสิ้นเปลืองนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี จะบอกว่าตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับ ใสแจ๋วเลย ป่าลำไยนะครับ ลำไยกำลังออกลูกนะครับ ดกมาก นี่ก็เป็นต้นขนุน ลูกน่ารักเลยทีเดียว อันนี้ไม่ใช่ลูกขนุน ลูกอะไรเนาะ โอ้ ลูกคล้ายขนุน คล้ายขนุนแต่ไม่ใช่ขนุนนะครับ ไม่รู้ลูกอะไร อ่ะ อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
ไปดูไหมหมูป่าน่ะ
ลูกอะไรอ่ะ
เหมือนแหละ
นี่ลูกอะไรอ่ะ
ข้าว
ฮะ
ข้าว
ฟักข้าว เขาเอาไปทำอะไร
ข้าว
ฟักข้าว เอาไปทำอะไร กินได้เหรอ
ได้ ไปเฮ็ดน้ำปั่นเด้ออกรายการ
นี่เอาพ่อใหญ่
กระทะเหล็ก
เอาพ่อใหญ่ลงคลิปกระดำ นี่ไง ดำกำลังโจ๊ะกล้วยนะ เอา
ลำบาก
นี่นะ โอ้โห ต้นมะขามต้นเบ้อเริ่ม
ผมมี
อ๋อ มะขามหวาน มะขามเปรี้ยวนี่
หวาน
มะขามหวาน โอ้โห
หวาน
ต้นใหญ่บักเอฟ
มันจะขี่ได้เนาะ
วันนี้เรามาบุกครัวเลย บุกครัวพ่อใหญ่
นู่น ยาวถึงนู่นนู่น
อื้อหือ
มีแต่ป่าพุ่น มีสาย มีสวน พุ่นลงไปข้างล่าง
นั่น หม้อควันกำลังโชเลย ต้มอะไรอ่ะ ทำกับข้าวเหรอ
ข้าว
โอ้โห ควันกำลังโฉเลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศบ้านๆ อยู่อย่างมีความสุข
อันนี้แหละเพื่อชีวิต อยู่เพื่อชีวิต
<laughs> อยู่เพื่อชีวิตนะ อยู่เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
นี่นะ คนเราไม่ต้องอะไรมากนะ
ทำเพื่อเรา
มีกิน มีอยู่
ครับ
มีใช้ พอแล้ว อยู่กับพืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติ
เราเล่นโม่หรือว่าผมเฮ็ดตัวนี้ ผมเฮ็ดไปทำไม
ดูดิ โอ้โห ดูฟักดิ
ไป มันมีผู้เฝ้า ผมมีผู้รักษา เฮ็ดไปทำไม เฮ็ดไป
ขออนุญาตถ่ายทำคลิปไว้นะ เราต้องทำให้คนทั่วโลกรู้ว่าเราอยู่ในที่อัน
ชีวิตมันแบบ
น่าละลื่นละลม
ขึ้นไปข้างเทิง ขึ้นไปข้างเทิงนี่เป็นสะพาน
เอาคนนี้แหละผมอยู่ในต้นไม้ ผมอยู่ในร่ม
น่าอยู่มากเลย นี่นะครับ
เดี๋ยวเดินลงไปถ่ายนู่นก็ได้ มันมีสระ
ฮะ
ของเขาน่ะ
เนอะ
เมื่อก่อน
นี่โห ต้นมะขามเยอะมาก แล้วได้เก็บขายไหมนี่
เก็บบ่ได้เก็บ ปีนี้มันบ่เป็นหลาย
อ๋อเหรอ โอ้โห ต้นมะขามหวาน ป๊าด อย่างเยอะ
น้ำท่าน้ำปลามันแห้งหลาย แต่มันค่อยปัดทะเล
แล้วนี่อะไรเนี่ย เห็ดเหรอ
ฝ้าย
ฝ้าย ฝ้าย
ฝ้าย อ๋อ
ฝ้ายเมืองเลยแหละนี่ เขาบ่เอาแล้วก็ทิ้ง
ใช้ไม่ได้แล้ว
เขาค้างเห็ด
มีแต่ว่างมันปลูก
โอ้โห ต้นมะขาม กี่ปีแล้วครับมะขามเนี่ย
ขามตั้งแต่ข้าเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย อายุเท่าไหร่ 25 ปีแล้ว ผมไปเรียนอยู่เกษตรหนองเชา
โอ้
มาแล้วก็ปลูก ปลูกเพื่อชีวิตที่ใช่ เพื่อชีวิต
โอ้
เรียนเกษตรระยะสั้นแล้วครับ แล้วปลูกร้านพระเจ้าแผ่นดินแล้วผมเลิก
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
58 59 แล้ว
58 59 โห ก็ต้นหนึ่งตก 40 ปีแล้วดิ สามกว่า โอ้ นี่กล้วยไม้ด้วย นี่กล้วยไม้ด้วย ดอกยังไม่ออกเนาะ ดู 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 มีควันโชยด้วย ไม่ใช่ควันใครนะ ควันเจ้าดำ
เดินไหนก็เดินลงไปถ่ายแถวสระแถวอะไร
อ่ะ เอาสัก 8 นาที สัก 8 นาที ครับ พาไปดูบรรยากาศครับ วันนี้ก็มาเอาหน่อกล้วยนะครับ จะไปแพร่ เอาไปปลูกทำพันธุ์นะครับ โอ้บรรยากาศน่าอยู่มาก ธรรมชาติจริงๆ มะขามหวานเยอะมาก คนเรานะครับ ชีวิตก็อยู่แค่สิ้นลมหายใจนะครับ แต่ระหว่างที่อยู่นะครับ ก็มีจะแข่งแย่งชิงดีกันนะครับ ลืมไปว่าวันหนึ่ง เรามา ตอนเรามาเราก็มาแต่ตัวนะครับ ตอนไปมันก็ไปแต่ จิตวิญญาณนะครับ ไม่มีอะไรที่เราจะเอาไปได้ ยกเว้นแต่ บุญกุศลนะครับที่สร้างไว้ นะครับ และสิ่งที่ผู้คนจะถามถึงเราก็ ความดีกับความเลวนะครับผม เพราะนั้นนะครับนี่นะครับชีวิต ก็ อยู่แบบพอเพียงนะครับ อยู่กับธรรมชาติ ถ้าเลือกได้ก็อย่างนี้นะครับ หาทิวป่าทิวเขา นะครับอยู่แบบ สมถะ ไม่ต้องคิดมากคิดมายนะครับ ผักปลา หญ้า ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารได้ทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ก็พา เดินมาดูบ่อน้ำด้านหลังของพ่อใหญ่นะครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้ ข้างหลังก็มีสระน้ำ นะครับ มีบ่ออะไรครับธรรมชาติ นะครับนี่นะครับข้างหลังก็เป็น ภูเขานะครับ นะ หมอกลง เลยนะครับ ยอดภูนั่นนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอด นี่นะครับ ชีวิต ที่คนเมืองกรุง ไม่สามารถหาได้นะครับ กับบรรยากาศ แล้วก็ กลิ่น โอโซนนะครับผม เรียกถูกปะโอโซนหรือไอโซน ครับ กลิ่นธรรมชาติ กลิ่นแห่งความบริสุทธิ์นะครับ ของ ต้นไม้ต้นไรนะครับผม ที่มีแต่ออกซิเจน ที่ สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ โอ้ยไม่อยากเยอะมากเยอะมาก น่าอยู่มากครับ อยู่ในอย่างนี้นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวจบ ลงทุนครั้งเดียว น้ำก็มีให้ใช้ตลอด ไม่ขาด มีรถไถกันคนละคันละคัน บ้านนี่ปลูกด้วยต้นไม้ทั้งต้นนะ ใช้ต้นไม้ปลูกทั้งต้นนะครับ โอ้หอบเหมือนกันครับ เดินไปลึกเหมือนกัน มีป่ายาง มะขามหวาน โอ้โห เอาปลาอะไรอะ จะเอาปลามาละ อะไรลูก
ปลาไปให้เขาก่อน รอก่อน
ปลาอะไรอ่ะ ปลา
นี่นี่ลูกสอง
ปลามาจากไหนนี่
ปลามาจากสระ
มาจากสระ เขาเรียกปลาอะไรครับ
ปลาจีน
ปลาจีน อ๋อ โอเคครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม
สระนี้บอกลุงจอม
สระนี่นะ
จบที่ดอกไม้สวยๆนะครับผม นี่นะครับ ครับผม